สี่ลักษณะของผิวบางที่เสี่ยงฝ้าพร้อมทั้งวิธีดูแล วันนี้นะคะเกดจะมาแบ่งปันเรื่องนี้เนื่องจากว่าเคสลูกค้าที่เป็นฝ้ามักจะมาปรึกษาว่าใช้ครีมแรงมาใช้สารมา ตอนนี้มีผิวบางแล้วก็ไวต่อแสงฝ้าเพียบหน้าคล้ำ ตอนนี้ต้องสังเกตก่อนผิวบางคืออะไร ลักษณะของผิวเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะมาบอกกันเลยค่ะ สี่ลักษณะนี้บ่งบอกว่าคุณมีผิวบางต้องรีบแก้เลยนะคะ ก่อนเป็นฝ้าถาวร ข้อแรกค่ะ ผิวจะอ่อนไหวนะคะ ไวต่อเคมี สิ่งที่เป็นเคมีเนี่ยผสมอยู่ในเมคอัพหรือว่าในสกินแคร์เวลาเราใช้เข้าไปปุ๊บเนี่ยจะมีความระคายเคือง แพ้ง่าย สิ่งที่เกิดคือสิว ผื่นคัน มีรอยแดงได้และหน้าคล้ำได้ ข้อที่สอง ผิวแห้งกร้าน จับไปคือสากมือ ไม่มีความชุ่มชื้น ไม่มีน้ำใต้ผิว ไม่มีหลงเหลือพวกน้ำมันเคลือบผิว ผิวลักษณะนี้นะคะ คือจับไปเนี่ยจะสากๆเลย ซึ่งเราไม่เคยเป็นมาก่อน ต้องบอกว่าไม่ใช่คนผิวแห้งมาแต่เดิม แต่ก่อนนี้อาจจะเป็นคนแค่อาจจะค่อนข้างแห้งหรือว่าผิวปกตินะคะ แต่พอ ผิวบางปุ๊บ คุณผิวแห้งทันที จับไปสากๆ ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า และหนำซ้ำบางทีก็อาจจะเกิดรอยแดงขึ้นมาได้ แบบนี้แหละค่ะ เรียกว่าผิวบาง ข้อที่สามนะคะ ก็คือลักษณะของผิวที่เกิดแผลถลอกหรือว่าหลังการทำเลเซอร์ เพราะการทำเลเซอร์หลังจากทำทันทีเนี่ยผิวบางแน่นอน สี่ค่ะ ผิวหลังจากคนที่ใช้ครีมที่มีสารสเตียรอยด์จะมีผิวบาง และยิ่งใช้ติดต่อกันนานๆนะคะ สเตียรอยด์ตรงนี้จะทำให้เส้นเลือดฝอยของเราแตก ผิวหน้าจะเกิดด่างขาวได้ และเกิดฝ้ากระได้ หน้าหมองคล้ำก็จะตามมา ฝ้าถาวรก็จะตามมาด้วยค่ะ เรารู้ละ สี่ลักษณะนี้บอกเลยว่าคุณมีผิวบาง ไวต่อแสงเสี่ยงฝ้าแล้ว วิธีแก้ไขดูแลต้องทำอย่างไร ต้องไม่ใช้ครีมมีสารเลย เห็นไหมคะ เรารู้ละ สารสเตียรอยด์ สารแรงต่างๆ ทำให้คุณยิ่งผิวบาง เลี่ยงได้ เลี่ยงเลยค่ะ ไม่เอา รวมไปถึงต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนปลอดภัย เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เพราะผิวเนี่ยลักษณะของผิวคือผิวแห้ง กร้านด้วย สากมือด้วย ไม่กักเก็บน้ำ ผิวน้ำมันใต้ผิวต่างๆ ไม่มีเลยอันนี้นะคะก็จะต้องเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เพื่อฟื้นฟูผิว และต้องอดทนค่ะ เกดต้องบอกไว้เลย เพราะว่าถ้าคนที่มีผิวบางแล้ว สิ่งที่คุณจะต้องทำสิ่งแรกไม่ใช่การไปทำให้ผิวขาวใสหรือไปลดฝ้า แต่ต้องทำให้ผิวเราแข็งแรงก่อน ไม่บางก่อน เพราะผิวชั้นต้นตรงนี้เนี่ยที่อยู่บนผิวหน้าเป็นเกราะคุ้มกันจากแสง ยู วี มันหายหมดแล้วมันบางลง เหมือนคุณเอาสกอตไบรท์ไปขัดอะค่ะ ขัดจนผิวบาง ผิวอ่อนแอ ต้องฟื้นฟูก่อนให้แข็งแรง จะได้ออกไปสู้เรื่องของแดดได้ ไปเจอมลภาวะ ไปเจออากาศปกติเนี่ยค่ะ บางทีมันมีฝุ่นควัน มีควันพิษ มีมลพิษ เราจะได้แข็งแรงและสู้ได้ ฝ้ามันก็จะได้ดีขึ้น รอยหมองคล้ำก็จะได้ดีขึ้นนะคะ และวิธีการก็คือถ้าเรามีผิวบางอยู่แบบนี้ ต้องเลี่ยงเลยแสงแดดจัดๆแสงจากจอมือถือ โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ไอทีทั้งหลายเนี่ยแสงมันแรงนะทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำได้ รวมไปถึงไอร้อนหน้าเตา ไม่ว่าจะเป็นเตาทำกับข้าว เตาแก๊สนะ เตาถ่าน เตาปิ้งย่างบุฟเฟ่ต่างๆ เตาอบขนมเค้กขนมปัง หรือจะเป็นเตาไมโครเวฟ เปิดตู้มาปุ๊บไอร้อนพุ่งใส่หน้าแบบนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะมีอยู่เคสหนึ่งที่หลังทำเลเซอร์เขาเองเขาก็ไปทำงานบุญ อ่า ไปอยู่หน้าตู้หน้าหน้าที่ทำลวกก๋วยเตี๋ยว ลูกค้าอธิบายเลย ร้อนเผาทั้งวัน หน้าแดง หลังจากนั้นฝ้าก็ขึ้น เพราะผิวบางนั่นเอง จึงตามมาด้วยสาเหตุของการมีฝ้าหน้าแดงนะคะ ด้วยความปรารถนาดี KETHY ค่ะ เรารู้สาเหตุแล้วจะได้ป้องกันได้ และวันนี้เราแนะนำเลยตัวเซรั่มที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว และช่วยในการลดเม็ดสีเมลานินลดฝ้าได้ด้วย ตัวนี้เลยนะคะ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY จะมีอะลาโทอินไปปลอบประโลมเซลล์ผิวใหม่ วิตามิน บี สาม บี ห้า ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นเป็นเกราะคุ้มกันของผิว ใช้เช้าเย็น ตัวนี้จะมีตัวลดฝ้าในตัวด้วยนะคะ และใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดดและสบู่สมุนไพรที่ไม่มีสารซัลเฟต